เย็นหนูนิดพาหมูหยองไปวิ่งเล่นในสวน คุณ <coughs> พ่อกระซิบบอกหนูนิดว่า ช่วยพ่อปลูกดอกไม้หน่อยนะ เป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ หลังจากช่วยกันโรยเมล็ดพันธุ์ แล้วคุณพ่อก็ให้หนูนิดดูแลแลแหล่งดอกไม้ทุกๆเช้า พอป้อนนมหมูหยองแล้ว หนูนิดก็มารดน้ำต้นไม้และเฝ้าดูการเจริญเติบโตของมัน เอ เอ๋ พ่อกับลูกปลูกอะไรกันนะ คุณแม่ถาม แต่คุณพ่อไม่ยอมตอบ ได้แต่อมยิ้มและหยิบหยิบตาให้หนูนิด
ขยิบตา
ขยิบตาให้หนูนิด หนูนิดได้ทำกิจกรรมสนุกๆ และได้ออกกำลังกาย ทำให้สุขภาพแข็งแรง และไม่เจ็บตาอีกแล้ว คุณพ่อยังสอนวิธีใช้แท็บเล็ตให้มีประโยชน์อีกด้วย และสอนว่าหากหนูนิดอยากเล่นเกมจริงๆ ต้องแบ่งเวลาให้ดี ควรเล่นไม่เกินวันละหนึ่งชั่วโมง จะได้ไม่ติดเกมจนเป็นผลเสียทั้งต่อทั้งต่อร่างกายและจิตใจ แต่ตอนนี้หนูนิดไม่อยากเล่นเกมแล้ว เพราะวันเสาร์หน้าที่จะถึงเป็นวันเกิดของคุณแม่ คุณพ่อบอกว่าจะพาไปเที่ยว หนูนิดเลยยุ่งกับการค้นหาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปที่สุด เช้าวันเสาร์เป็นวันเกิดคุณแม่ ทุกคนตื่นแต่เช้ามาใส่บาตร ต้นไม้ที่หนูนิดปลูกออกดอกบานพอดี คุณแม่ปลื้มใจและชอบมาก ตอนที่ทุกคนพร้อมที่จะออกเดินทาง วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลและพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกัน ที่ ที่ทีนี้ละหนูนิดจะ ได้เห็นฉลามตัวจริงสักที เคยเห็นแต่ ในเกม มาตั้งนาน เคส ความรู้ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนมี ใครบ้างเอ่ย ที่ไม่เคยเล่นเกม ไม่มีใช่ ใช่ ไม่มีใช่ไหมคะ <laughs>
โอ๊ย
ถึงจะมีก็คงน้อยมากๆ หนูนิดคิดว่าเด็กๆทุกคนต้องชอบเล่นเกมแน่ๆ เพราะมันสนุกมากจนไม่อยาก วางที ทีเดียว แต่หนูนิดไม่อยากให้เพื่อนๆติดเกมจนเสียสุขภาพเหมือนหนูนิด นะคะ หนูนิดเคยติดเกมจนกระทั่งไม่ เป็นอันทำอะไร กลัวแต่ว่าถ้าเราลืมให้อาหารสัตว์ในเกมจะตาย หรือถ้าเราไม่ได้ไป รดน้ำ หรือเก็บผัก ผักก็จะแห้งเหี่ยวจนตาย หนูนิดมีความสุขที่ คะแนน ที่คะแนนในเกมเพิ่มมากขึ้น และ รู้สึกหงุดหงิดโกรธโมโห และ อยากจะเอาชนะเมื่อ เมื่อคะแนนในเกมลดลง เพื่อนเพื่อนลองคิดดูดีๆนะคะ ทั้งสัตว์และ ต้นไม้ เป็นแค่ ภาพที่อยู่ในเกม ไม่มีชีวิตและไม่ สามารถเจริญเติบโต และตายได้ จริงๆ มีแต่ตัวหนูนิด และเพื่อนๆเองนี่แหละค่ะ ที่มีชีวิตอยู่จริง เจริญเติบโต และเสียสุขภาพได้จริง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเกม ก็ควรแบ่งเวลาให้ดีนะคะ ไม่ควรเล่นเกินวันละหนึ่งชั่วโมง เพราะจะทำให้เสียเวลาเสียสายตาจนถึงเสียสุขภาพได้ ก่อนจาก กันหนูนิดอยากให้เพื่อนๆลองมาลองดูรอบๆตัว นะคะ ยังมีกิจกรรมสนุกๆมากมาย รอให้เล่นอีกเยอะแยะเลย สวัสดี